Vesrah ตัวนี้ครับมันมีชื่อเสียงด้วยแหละก็เลยแบบรู้สึกว่าอุ่นใจเอาอยู่แน่นอนมันจับได้ดีกว่าผ้าเบรกธรรมดาที่ติดรถ
Audio Jungle.
Warrior.
ถ้าเดินทางอ่ะพี่แนะนำตัวนี้ดีกว่าถ้าเดินทางไกล อันเนี้ยจะเหมาะกับการเดินทางมากกว่าเพราะว่าอย่างตัวพวกเนี้ยมันเหมาะกับพวกรถ racing มากกว่าถ้าเราเดินทางพี่แนะนำตัวนี้ใช้ได้ยาวๆเลยตัวเนี้ยมันจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าเกรดออร์แกนิกอ่ะจริงๆตัวเนี้ยมันดีต่อจานเบรกเราด้วยอย่างตัวเนี้ยมันเป็นของพวกรถแข่งตัวเนี้ยเราก็สนับสนุนทีมแข่งอยู่นะหน้าหลังเลยไหมวันนี้
อ๋อ ได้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 น่ารักเลยก็ได้ครับ
หน้าหลังเดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้เปลี่ยนเลยใช่ไหม
Warrior.
ได้ข้อครับ3 2 1สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับสำหรับ YouTube Channel Dr.Bike เนาะวันนี้เจอกันอีกรอบสำหรับนะน้องเกมครับจากเพจถูไถไบเกอร์นะครับที่ทาง Dr.Bike ได้สปอนเซอร์ผ้าเบรกไว้ก็วันนี้จะมาถามความรู้สึกของน้องเกมครับที่ใช้ผ้าเบรกแล้วก็จะให้แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีครับชื่อเกมนะครับ Two Thai Biker นะครับ
ตอนนี้ก็มีรุ่นรถที่ใช้มีรุ่นไหนใช้อยู่บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้มี Forza กับเว็บครับ
ใช้ผ้าเบรกอะไรอยู่ตอนนี้สำคัญเลย
ตอนนี้ใช้ผ้าเบรก Vesrah ครับ
ได้ข่าวว่านี่ชุดที่2แล้วนะที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือสัมภาษณ์หน่อยว่าหลังจากเปลี่ยนไปจากชุดที่2แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง feel การใช้ผ้าเบรก Vesrah
ค่อนข้างหนึบนะครับคือแบบคือไม่ต้องกดลึกแล้วคราวนี้มันจับได้ดีกว่าผ้าเบรกธรรมดาที่ติดรถใช่
แล้วรู้สึกยังไงกับผ้าเบรก Vesrah ที่เปลี่ยนไปนอกจาก performance ที่ได้
เอาจริงๆก็อุ่นใจนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า Vesrah ตัวนี้ครับมันมีชื่อเสียงด้วยแหละก็เลยแบบรู้สึกว่าอุ่นใจเอาอยู่แน่นอน
ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยครับเกมที่กำลังจะเปลี่ยนผ้าเบรกแนะนำหน่อยว่าทำไมถึงเลือกใช้ Vesrah
คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือ เป็นราคาที่จับต้องได้ด้วยครับ
ก็ฝากผลงานของน้องเกมหน่อยนะครับเพจถูไถไบเกอร์แล้วก็ YouTube Channel ถูไถไบเกอร์ครับก็สำหรับคนที่ อยากมีแรงบันดาลใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับออกคลิปได้หมดครับลองดูช่องเขาว่าโอ้โหสุดโหดทรหดขนาดไหนครับปั๊มก็นอนมาแล้วครับต้องดูครับช่องเขาสนุกครับก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีทริปของ Dr.Bike กับถูไถไบเกอร์ออกด้วยกันแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ